ร่างใหญ่ของวาเลนติโนเลิฟเวอร์ทอดตัวลงอย่างสงบ หมอบนิ่งอยู่บนพื้น ราวกับรูปปั้นที่แกะสลักจากหินผา ความเงียบสงัดปกคลุมทั่วบริเวณ แผ่ซ่านความรู้สึกสงบนิ่งและผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกัน ก็สัมผัสได้ถึงพลังที่ซ่อนเร้นและความน่าเกรงขามที่แผ่ออกมา ขนหนาสองชั้นสีน้ำตาลของเขาเป็นประกายเมื่อต้องแสงแดดอ่อนๆ สะท้อนถึงสุขภาพที่แข็งแรงและความสมบูรณ์ของสายเลือดแชมป์ ใบหน้าสีดำเข้มดุดัน จ้องมองไปข้างหน้าอย่างเฉลียวฉลาด แฝงไปด้วยความระมัดระวังและสัญชาตญาณของผู้พิทักษ์ โครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์แบบ บ่งบอกถึงการดูแลที่ใส่ใจและสายเลือดแชมป์อันทรงพลัง วาเลนติโนเลิฟเวอร์ ในวัยเพียง 10 เดือน เป็นตัวแทนของสุนัข americanakita ที่มีศักยภาพสูง มีสายเลือดแชมป์ที่แข็งแกร่ง และแผ่รัศมีแห่งความสง่างามและความน่าเกรงขามออกมาอย่างชัดเจน นี่คือสุนัขคุณภาพอีกตัวหนึ่งของคอกสุนัขบ้านวันเดอร์แลนด์ ลักษณะแบบนี้เป็นคุณลักษณะพิเศษของเรา